สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ มาอยู่กับแปลงที่1แปลงต้นสักนะครับ แปลงต้นสัก วันนี้มาพูดถึงเรื่องความสำคัญของ พยากรณ์อากาศนะครับฝนฟ้ามันสำคัญกับ ไร่ข้าวโพดยังไงนะครับ มันสำคัญมากๆสำคัญมากๆนะครับ สำคัญกว่า เรา ใส่ปุ๋ยสูตรอะไร สำคัญกว่า เราจะปลูกพันธุ์อะไรอีกนะครับ เพราะอะไรล่ะ ทำไมถึง บอกว่ามันสำคัญขนาดนั้นนะ เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย พยากรณ์อากาศ ตกเยอะนะครับเสร็จปุ๊บหยุด แดดออกดีมากเลยครับเหมือนฝนมันจะออกไปแล้ว พอเราหยอดข้าวโพดไปปั๊บ นะครับนี่ วันนี้ตกหนักอีกแล้วนะครับ ทำให้เม็ดข้าวโพดเสียนะเน่าเลยนะครับ เน่าเลยนะเน่าเม็ดเน่านะครับ ไม่ว่าจะปลูก แบบไหนหรือพันธุ์อะไรก็แล้วแต่เน่านะครับ เยอะนะเนี่ยอยู่ดูข้างบนเนี่ยครับ เนี่ย เละเทะหมดเลยนะครับน้ำทั้งนั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นนะครับความสำคัญของ การดูพยากรณ์อากาศจังหวะนะครับ จังหวะจะโคนดูดีๆนะครับ <coughs> ใคร ที่ไม่เคยเจอกับตัวเองอ่ะ ไม่รู้หรอกนะครับ เหตุผลที่ผมทำไมถึงเลือกที่จะไถแล้วกบไว้เนี่ยนะครับ ถ้าทำเลยผมไม่ทำอย่างนี้หรอกทำเลยผมจุดครับ อันนี้ผมเลือกที่จะไถไว้ก่อน ไถปรับพื้นที่ไถ ไว้ก่อนครับ เนี่ยเห็นไหมครับต้นเยอะแยะเลย เดี๋ยวเขาก็จะเน่าย่อยสลาย ทำไมผมถึงไถอย่างเงี้ยไว้ก่อนนะครับปกติวิธีแบบปกติอะถ้าทำเลยนะครับ ฝนฟ้าทิ้งแล้วอะไรเงี้ยหนาวเข้าอะผมก็จะจุดแล้วก็ไถปันหยอดไปได้เลย แต่อันเนี้ยมีพายุเข้านะครับฟังพยากรณ์แล้วลมหนาวยังไม่ตีเข้ามา พายุเข้า เพราะนั้นเนี่ย รอก่อนครับ ช่วงนี้รอก่อน ตอนนี้ก็วันที่5วันที่6นะครับกันยาเอ้ยตุลา นู่นแหละครับ รอพายุลูกนี้ก่อนแล้วดูว่าหนาวเริ่มปะทะหรือยัง ตอนนั้นเนี่ยฝนก็จะน้อยละ เราก็สามารถทำได้ละนะครับ มันจะล่าช้านิดนึงแต่ว่ามัน มันเป็นผลดีต่อเรานะครับ ยิ่งเรา ซื้อเมล็ดพันธุ์ที่แพงเมล็ดพันธุ์เราผลิตเองไม่ได้ นะ ผลิตเองไม่ได้นะครับ11ไร่เนี่ยอย่างน้อยต้องมี6ถุงนะครับ6ถุงก็หมื่นพันนะครับ มันเป็นจำนวนเงินที่เยอะนะ แล้วมันไม่จบไงครับปุ๋ยรองพื้นอีกอะ ค่าน้ำมันไถปั่นหยอดอีกอะค่าคนงานอีกนะครับ ตกอยู่เนี่ยประมาณ 15,000 นะครับ เนี่ยถ้าผมหยอดวันนั้นนะเสียเลยนะครับ คุณดูน้ำขังนะเยอะนะแล้วมันไม่จบแค่นี้ครับมันจะมาเรื่อยๆอีกหลายวัน 4-5 วันนะครับ ถ้ามันตกแค่นี้มันไม่มีปัญหาเลยครับ แต่ถ้าซ้ำอีกข้าวโพดเน่าครับ อย่างเราหยอดวันนี้ปุ๊บฝนตกมา2วัน3วันติดไม่เป็นไรนะครับ ถ้าน้ำไม่ขัง ข้าวโพดเขาจะเริ่มบวมเริ่มแตก หน่อใช่ไหม ภายใน3วัน4วัน พอ เริ่มจะโผล่แล้วนะครับ ฝนกระหน่ำมาอีกมีความชื้นเติมไปอีกเน่านะครับข้าวโพดเน่านะ ได้รับน้ำมากเกินไปนะครับ ไม่ว่าพันธุ์อะไรก็แล้วแต่ เพราะนั้นเนี่ย เราต้องดูนะครับ ต้องดูพยากรณ์ด้วยประกอบด้วยอะไรด้วย ดูจังหวะให้เป็น ไม่ใช่ว่า ดินเราพร้อมแล้วนะครับ นี่ถ้าการคาดการณ์ของผมไม่ถูกต้องก็คือฝนไม่ตก ป่านนี้ดินแห้งแล้วนะครับ ดินแห้งแล้วเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวดึงน้ำใส่ได้ครับ เดี๋ยวเราดึงน้ำใส่ได้ อันนี้คือข้อดีของการมีน้ำไม่จำกัดนะครับ ถึงดินแห้งฝนไม่มา ไม่วัดใจครับ 15,000เลยนะครับ 15,000ไปขี่ไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์มาขับได้เลยนะ ซื้อรถมอเตอร์ไซค์มาขี่ได้เลย เงิน 15,000 ไปทำอะไรหลายๆอย่างได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ย เราก็ต้องดูให้ดีครับ ไม่งั้นนะ เจ๊งนะครับ มันก็คือกำไรของเราอะที่เราขาดทุนรอบแรกเนี่ย ยิ่ง เจอ2รอบเงี้ยเรียบร้อย 30,000 เงี้ย 30,000 มันก็แทบจะเป็นกำไรรอบหนึ่งของข้าวโพดแล้วนะ ใช่ไหม รอบนี้เจอฝนเดี๋ยวปั้นยอดอีกเสร็จปุ๊บ รอบหน้าเสียอีกอะไรเงี้ยมันก็ ถ้าได้ทำ3รอบนี่เรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นนะครับ แล้วพอพยากรณ์อากาศ ปลูกข้าวโพดไปอีกแล้วนะครับปลูกข้าวโพดไปอีกประมาณได้เดือนหนึ่ง พายุเข้าล้มอะไรเงี้ยมันก็ต้องดูด้วยนะครับวิธีการยังไงอะไรเงี้ย ที่ของเรามันลมดุหรือเปล่ามีประวัติย้อนหลังดูซิว่า ลมมีไหมอะไรยังไงนะครับข้าวโพดเนี่ยถ้าล้มก็จบนะครับ ข้าวโพดล้มจบ ล้มเท่ากับจบ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมันได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีทาง ถ้าข้าวโพดเกินเดือนไปแล้วเนี่ยนะครับ เกิน 40 วัน 45 วันเนี่ยแล้วล้มนะครับ มันไม่มีทางที่จะกลับมาเหมือนเดิมได้ นะ นี่แหละ นี่คือความเสี่ยงของการทำข้าวโพด ที่พูดมาหลายหลายคลิปนะครับ มันไม่ได้สวยหรู ทุกอย่างมันมีความเสี่ยงครับ เราอ่ะจะกระจัดความเสี่ยงยังไงเรารู้อยู่แก่ใจครับ เราจะกระจัดมันยังไง ในเมื่อฝนมันมาแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้เราจะทำยังไงนะครับ เราต้องปรับตัว นะครับ หาความรู้ดูศึกษา เราจะได้ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์นะครับ เราก็จะไม่ไปโทษฟ้าโทษฝน โทษเศรษฐกิจนะครับ เราต้องปรับตัวให้ได้ ต้องหาวิธีให้เจอ เพื่อที่จะอยู่รอดในยุคนี้นะครับ มัน โหดร้ายนะ มันโหดร้ายนะครับ ถ้าเรายิ่งทำยิ่งดี ยิ่งเรามีแบบ มี5 ไร่10 ไร่อย่างเงี้ย เราไม่ได้มีทุนหรือไม่มีแบ็คที่จะหนุนหลังเรา มันยากนะครับ มันคือจบเลยนะ เนี่ยเราจะลืมตาอ้าปากได้นิดหน่อยมาละลงทุนเรียบร้อยในรอบสองเนี่ยรอบสองในปีนี้นะครับ ไม่ใช่รอบสองในรอบสามนะครับ เนี่ย รอบหนึ่งก็ร้อนใช่ไหมกำไรนิดหน่อย รอบสองก็กำไร50,000เงี้ย เดี๋ยวพอมาเจอนี่อีกนะครับ หายไปละ15,000อะไรเงี้ยมันก็ ถ้าหยอดนะเรียบร้อยเลยนะครับ นี่แหละนี่คือความสำคัญของจังหวะนะครับ ดูดีๆ จะดูยังไงอ่ะก็ฟังข่าวครับ แล้วก็ เวลาหยอดไปเนี่ยอย่าให้มีฝนอยู่ประมาณสัก ครึ่งเดือนเงี้ยอย่างน้อย10 วัน ขอให้ฝนไม่เยอะนะครับ ถ้าตกกระหน่ำคุณก็จบข้าวโพดงอกมาเจอน้ำตลอดมันก็ไม่โตครับมันก็เหลืองไม่โตแล้วฉีดฮอร์โมนใส่ปุ๋ยยังไงมันก็ ฝนมาอีกมันก็จบอีกมันก็เหลืองอีกนะครับมันก็ เป็นวัฏจักรไปเงี้ยหมุนๆไปเงี้ย มันไม่มีทางที่จะเติบโตได้หรอกครับ มันเจอฝนเยอะมันไม่โตครับ มันชอบมีความชื้นแต่แรกเสร็จปุ๊บมันชอบแบบไม่มีฝนเลยข้าวโพดมันจะโตได้ดีนะครับเดือนแรกนะ เสร็จทำรุ่นสวยๆหว่านปุ๋ยทำรุ่นที่สวยใส่น้ำครับโตเลยครับ ใส่น้ำรอบเดียวท่วมหัวเลยครับ2 รอบเงี้ย แล้วแต่ดินครับ เพราะนั้นเนี่ย เราก็ต้องให้ความสำคัญกับพยากรณ์อากาศด้วยนะครับอย่าใจร้อน พยายามอย่าใจร้อนนะครับดูดีๆตัดสินใจจองที่สองใจ เฮ้ยตอนเนี้ยฝนตกแล้วเนี่ยดินสวยแล้วแต่ฝนจะมาไม่มา แต่พยากรณ์บอกว่ามานะครับพายุเข้าอะไรเงี้ย เดี๋ยวถ้ามันไม่มาล่ะเราจะต้องดึงน้ำอีกอะไรอีกยุ่งยาก แต่พอไปหยอดไปปุ๊บ ฝนมาจริงๆ เรียบร้อยครับ ทำใหม่ นะ มันเสียเยอะนะครับ เสียยิ่งกว่าได้ แต่พอเรารู้ว่าฝนมันจะมานะครับแล้วเราเกี่ยวเสร็จ ไม่จุดละเนี่ยไม่จุดแล้วครับ เดี๋ยวไถทิ้งไว้ก่อน ลองมาไถที่มันเข้าไหมหรือยังไงนะครับถ้ามันไม่เข้าเราก็ปล่อยนะครับ พอฝนตกเราก็มาไถเนี่ย ไถไม่ต้องลึกครับ ไม่ต้องลึกประมาณ20 เซนพอนะครับ ไม่ต้องลงผาน3ถึงขนาดนั้นหรอก ถ้าที่เราไถไม่เข้าแสดงว่าความชื้นไม่พอนะครับ พอความชื้นไม่พอคุณเอาผาน3มาไถมันเข้าครับ มันเข้าแล้วผาน6ผาน7ผานพวนนะแปร เสร็จ ความชื้นไม่พอครับความชื้นลงล่างหมด พอหยอดข้าวโพดไปไม่ขึ้นครับ เขาบอกว่า789หน่อไม่ค่อยแรงข้าวโพดไม่ค่อยแรง คำว่าแรงของหน่อข้าวโพดคืออะไรนะครับ ในนิยามของคำว่า หน่อแรงไม่แรงมันหมายความว่ายังไงนะครับ มันไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะครับ พันธุ์แต่ละพันธุ์นะครับต้องการความชื้นอัตราการงอกไม่เหมือนกัน แต่ละพันธุ์แต่ละยี่ห้อนะครับ ต้องการความชื้นในการงอกไม่เหมือนกันนะครับ คุณฟังให้ดีนะครับ ความชื้นแบบนี้ มันต้องอีกพันหนึ่งความชื้นแบบนี้ต้องอีกพันหนึ่ง อย่างเช่น นะครับ ที่ของเราเนี่ย มีค่อนข้างที่จะความชื้นสูง ถ้าเราจะทำตอนนั้นก็789ตอบโจทย์ แต่ถ้า ดินสองสีก็คือปั่นแล้วก็ฝุ่นขึ้นเลย แต่ว่าลองคุยดูดินข้างล่างยังชื้นอยู่9979ก็ตอบโจทย์ แต่ถ้าเอา789ไปปลูกดินลักษณะแบบนั้นนะครับมันไม่ขึ้นครับมันอัตราการงอก 50% 60% ประมาณนั้นนะ แต่ถ้าดินเหนียวๆดินแบบเนี้ยแล้วเอา9979ดินชื้นๆเนี่ยมาปลูกนะครับ ขึ้นครับแต่ต้นไม่โตครับต้นผอมสูงเหลืองครับ แล้วเราจะใช้พันธุ์อะไรล่ะ นะครับ เราก็ต้องเลือกวิธีปลูกอีกมันจะสัมพันธ์กับวิธีการปลูกนะครับ พื้นเรียบยกล่อง ดินเรามันแห้งช้านะเราอยากปลูกพันธุ์เนี้ย แต่เราก็ต้องปลูกยกล่องนะครับมันก็จะแห้งไวถูกไหม ฝนตกอะไรมามันก็ขังมันก็ไหลไป แต่ถ้ายกล่องในดินทราย ฝนตกมาหรือให้น้ำปุ๊บพายุเข้าลมโกกเรียบร้อยครับ ความเสี่ยงของการล้มมันสูงกว่าดินเหนียวๆถ้ายกล่องนะครับในไร่แบบเนี้ย นี่รอบนี้เดี๋ยวจะยกล่องให้ดูนะครับ หรือเปล่า <laughs> ลองคิดดูก่อนนะครับพิจารณา อาจจะยกล่องครึ่งนึง แล้วก็ดูครึ่งอะไรนะ ทำรุ่นครึ่งนึงเปรียบเทียบเลย พันธุ์เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ดูซิต่างวิธีมันเป็นยังไงปุ๋ยเหมือนกันอะไรเหมือนกันหมดนะครับ เปรียบเทียบให้ดูว่า อันไหนมาได้อันไหนมันไม่ได้ ใช่ไหม นะ ประมาณนั้นนะครับ ใครสงสัยยังไงก็ โทรสอบถามหรือแอดในไลน์ก็แล้วกันเบอร์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับกดคำว่าเพิ่มเติมมีเบอร์อยู่นะครับ ก็ฝาก TikTok ด้วยนะครับเข้าไป ติดตามกันได้นะครับใครชอบเล่น TikTok เนาะประมาณนั้นโอเคขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ